สวัสดีจ้า เอาใหม่ เอาใหม่เด้อ ตะกี้คลิปเป็นหยังบุจ้า เอาใหม่ เอาใหม่ ขอโชคขอลาภกับท่านยมกันจ้า มาแล้ว มาแล้ว มาสองตัวแล้วเด้อทุกคนเด้อ ขอโชคขอลาภวันที่ 30 ธันวา พ.ศ. 2566 นี่เด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภ ผู้ใดกดไลค์ ผู้ใดกดแชร์ ขอให้ถูกสามตัวตรงเด้อจ้าเด้อ ขอให้ท่านยมให้โชคให้ลาภ มีเงินได้กินได้เที่ยวปีใหม่ ได้ใช้หนี้ใช้สอยเด้อ ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อจ้าทุกคน ฝากกดติดตามแอดด้วยนะจ๊ะ ก็หัดเล่นจ้า หัดเล่นยูทูบใหม่ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อ สิได้หาเลขเด็ดๆ หาตัวดีๆ มาฝากทุกคนจ้า ที่ไหนเด็ดที่ไหนดัง เอมปวีร์จะตามไป มาเด้อ บัดนี้มาแล้ว มาแล้ว ตัวที่สอง 06 6 หยังเนาะ บัดทีนี้เนาะ ตัวที่สามตัวอะไร ธูปนี่แอดบูชามากับหมอปลายไพรกระซิบเด้อจ้าเด้อ ธูปท่านยม จุดธูป แล้วก็สวดมนต์ขอเพิ่นจ้า 60 เออ บ่แม่น 60 06 06 หยังน้อ งวดนี้สิมีศูนย์บ่พี่น้อง หกมาวอนวอนละบาดเนี่ย หกอะไรน้อ มื้อนี้วันพระเด้อจ้าเด้อ ขอเอาอธิษฐานเอาเด้อ ให้ท่านยมเมตตาทุกคนเด้อจ้าเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภกัน ขอให้ถืกสามตัวตรงๆ ขอให้ถูกสองตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ ไปเลย ขอให้เลขออกในเลขธูปนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภ ผู้ใดเห็นผู้ใดผ่านมา ก็ให้ได้โชคได้ลาภจากเลขธูปท่านยมเด้อจ้าเด้อ ตึงตรึงตึงตึง สองตัวแล้ว อดใจรออีกนิดนึงนะจ๊ะทุกคน ว่าเลขธูปท่านยมนี่เคยแตกสามตัวตรงได้จ้ะ แต่ว่าแอดบ่ซื้อ เคยแตกสามตัวตรงมาแล้ว แต่ว่าแอดบ่เชื่อ ก็เลยบ่ได้ งวดนี้เฮาเอาคักๆ เลยเด้อจ้ะเด้อทุกคนเด้อ ขอให้ได้โชคได้ลาภ ขอให้มันหมานกันเด้อทุกคน ตัวที่สามกำลังจะโผล่ เลขหยังน้อนี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามแอดแหน่เด้อจ้าเด้อ กำลังหัดเล่นยูทูบ มือใหม่หัดขับจ้า ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้หน่อยนะคะทุกคน เลขหยังน้อ มาแล้ว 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 กำลังโผล่มาแล้วจ้า จ้า เลขหยังหมู่เจ้าว่าบัดนี้ เอา คือหัวมนลองของจังซั่น ตัวที่สาม บ่เลขเก้าซะบ่ คือเลขเก้าเนาะหมู่เจ้าว่า เจ้าว่าคือข่อยบ่ ตืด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  โอ้ย แม่นอีหลีแหละพี่น้อง เลขเก้าจ้า 069 ขอให้พี่น้องได้โชคได้ลาภในเลขธูปท่านยมนี่เด้อจ้าเด้อ ทุกคนเด้อ ขอให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ถึงเป็นแสนเป็นล้านเด้อจ้าทุกคนจ้า ชัดๆ แล้วจ้า 069 เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจ้า จุดธูปไหว้ท้าวเวสสุวรรณปู่ทองล้นนะจ๊ะทุกคน สวัสดีจ้า ขอให้โชคดีมั่นหมานเด้อจ้าทุกคน สวัสดีจ้า